จากไม้ทรงตั้งๆกลายเป็นไม้ลู่ลมและติดรางวัลได้ยังไงไปชมกันครับ
แล้ว
ดูครับมาดู
เป็นรูปเป็นร่างอีกแล้วครับ
บอนไซบ้านมด กลางกับใต้ประสานพลังกันนะครับวันนี้
เป็นไงพี่แจ๊ค เอาผู้ช่วยไปไหนอ่ะ
นี่ครับ
คนเดียวอีกแล้วคนเดียวอีกแล้ว
เอาจาก ตั้งๆกลายเป็นลู่ลมแล้ว
เดี๋ยวดูให้ดีนะหัวทิ่มลงมาถ้าไม่มีคนช่วยนะ
ยอด ปรับมุมมองนะครับยอดเลยต้นนี้
เอา
โอ้โห
อยุธยาบอกให้ตัดเป็นสองต้น
นี่ครับจาก
ตัดเป็นสองต้นเลย เป็นต่อ
สวยเลยครับต้นนี้ เป็นตะโกนะครับตะโก
เป็นไงต้องเป็นไงไหวไหม
เมื่อกี้ที่เราเห็นนะครับจาก
ได้นะได้นะ
ตั้งอยู่ตอนนี้กลายเป็น ลู่ลมที่สมบูรณ์แบบมากนะครับสวยงามมาก
เป็นไงปุ้ย 500เอาไปก่อนเลยจ่ายสด
เอามาให้ชมนะครับเก่าแก่มากต้นนี้
500เงินดาวใช่ไหมที่เหลือไปผ่อน3
ดูรากเขา
ปี
นะครับราก เก่าแก่นะครับ เอาไม้ชมของสวนบอนไซบ้านมดนะครับ
เฮ้ยห้ามปรึกษากันดิห้ามปรึกษากันทีมไทยทีมมัน
นี่ครับโอ้โหหั่นอย่างนี้เลย โหดมากครับบางโหดมาก นี่
เอาตั้ง ปาดดินออกให้หมดก่อนปาดดินออกสิปาดดิน
แกล้ง
ไม่ได้เอาลวดล็อกว่ะ ก็ล็อกคอที่
นี่ครับลงกระถาง ลู่ลมนะครับลู่ลม เนี่ยครับบอนไซบ้านมดนะครับทีมบอนไซบ้านมดตอนนี้เปลี่ยนเป็นลู่ลมแล้วนะครับตอนนี้ก็กำลังจะ รัดนะครับรัดลวดใกล้เสร็จสมบูรณ์นะ โอ้โห ลู่ลม
มังที่ตัดลวดมา โอ้
นี่ครับก็จบสมบูรณ์สวยงามนะครับต้นนี้